พอเราเริ่มค้นหาไปเรื่อยๆมันเริ่มไปเอ๊ะอะค่ะ เนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นแม่เขาที่เป็นคนเอามาเผยแพร่ตลอด มันมีเรื่องของเงินเข้าไปเกี่ยวข้อง มันเริ่มเป็นธุรกิจแล้วจริงๆนะคะหนูว่าตอนแรกอะมันจะมีหลายกลุ่มค่ะ มันจะมีไลน์แอดหลายกลุ่ม แต่กลุ่มที่หนูเข้าไปตอนแรกอะมันเป็นแบบ ไลน์แอดร่วมบริจาคทำบุญ สมทบทุนก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรม ค่ะเป็นการจัดซื้อที่ดินกับก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรม งบประมาณ15 ล้าน แล้วพอเราไปดูมันก็จะเป็นชื่อแบบเป็นแบบ เป็นบุคคลอะมันไม่ใช่แบบเป็นหน่วยงานหรือว่าเป็นแบบองค์กรอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยไปเจอเอ้าเขาก็เปิดคลินิก เป็นหมอเฉพาะทางด้านพัฒนาการเด็ก มันก็สาวไปอีกว่าแล้วเขามาร่วมยังไง พอมันเริ่มมีงานเชื่อมจิตขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พอเราเริ่มค้นหาไปเรื่อยๆมันเริ่มไปเอ๊ะอะค่ะ ตรงที่ว่าน้องถอดจิตไปคุยกับปูตินมาแล้ว หนูก็งงว่าไปได้ไง แล้วสักพักหนึ่งเรื่องก็พัฒนาอีก โดยที่แบบเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นแม่เขาที่เป็นคนเอามาเผยแพร่ตลอด มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นตอนท้องก็คือแบบ เริ่มแบบสาธยายความแบบอภินิหารแล้วอะมันก็เลยเอ๊ะไปเรื่อยๆ แต่หนูก็ยังอยู่ในกลุ่มอยู่นะ แต่ในกลุ่มอะก่อนที่เราจะพิมพ์อะไรอะเราก็ต้องขออนุญาตก่อน แล้วก็จะต้องมีชื่อ ต้องพิมพ์ชื่อน้องให้ถูก ต้องขึ้นต้นว่าอาจารย์น้องไนท์ขออนุญาตกราบเรียน ตอนที่หนูเอ๊ะอะหนูก็เลยแจ้งไปทางเพจเป็นหนึ่งอะค่ะ แจ้งไปทางพี่โอว่าหรือหนูเอ๊ะคนเดียว ว่าแบบ น้องอะประถมต้นนะคะเขาจะสามารถถึงขนาดนั้นไหมอะแต่พอมาหลังๆ มันเริ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นองค์กร เป็นแบบเหมือนจะเป็นมูลนิธิแล้ว แล้วคือมันมีเรื่องของเงินเข้าไปเกี่ยวข้อง มันเริ่มเป็นธุรกิจแล้วจริงๆนะคะ หนูว่า แต่นี่คือเขาเริ่มขายเป็นคอร์ส จะไปทำบุญน่ะ ยังจะต้องอำนวยความสะดวกขนาดนั้นเลยเหรอ หมายถึงว่าต้องจองโรงแรมให้พักอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมารถบัสไปกันอะไรอย่างเงี้ย หนูว่ามันดูเวอร์ไปหน่อยอ่ะ
แล้วอย่างคนที่เขาโดนบล็อกอย่างเราที่โดนดีดออกจากกลุ่มไลน์กรุ๊ปเนี่ยส่วนมากคนที่คนโดนบล็อกโดนลบเนี่ยคือมีคำถามกับเขาเหรอคะหรือว่ายังไงถึงโดนลบออกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ มีคำถามด้วยหนึ่ง แล้วก็พิมพ์ชื่อน้องไม่ถูกหนึ่ง เพราะว่าชื่อน้องเขามันจะต้องเป็น อะไรซอโซกาลัน ใช่ค่ะ แล้วก็ จะมีคนที่ตั้งชื่อไลน์เป็นชื่อน้องไนท์คนนั้นก็โดนลบเหมือนกัน มันเป็นอะไรที่แบบ nonsense อ่ะ บางคนเขาถามเพราะเขาไม่รู้จริงๆแบบ นั่งสมาธิแล้วเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น ก็จะโดนแม่เขาอะแขวะอย่างเห็นชัดๆเลยแบบ ถ้าคุณไม่นั่งตามกรรมฐานหรือไม่นั่งตามที่น้องไนท์สอน คุณก็จะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ อะไรเงี้ยไปคิดดูเองนะคะ อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีลูกทีมเขามาต่อว่ามาหรือเปล่าแฝงตัวหรือเปล่าคือแบบ มันเป็นเหตุผลอะไรที่มันแบบไร้สาระมากแต่ละคนอ่ะ
วิธีการเลิกอิจฉาคนรวยที่ดีที่สุดคือมึงไปทำตัวเองให้รวย แค่นั้นเลยก็ถ้ามึงรวยเสมอเขามึงจะอิจฉาเขาไหมเราอิจฉาคนแบบไหน คนที่ดีกว่าเราถูกต้องป่ะ ในที่นี้มีใครอิจฉาขอทานไหม ไม่มีถูกต้องไหมมีใครอิจฉาคนที่ล่มจมล้มเหลวในชีวิตไหมไม่มีเราเห็นผัวเขาซ้อมเมียโอ้ยฉันอยากโดนซ้อมแบบนั้นจังเลยอิจฉามากเลยอยากไปเป็นเมียจังเลยอย่างเงี้ยมีไหม ไม่มีถูกต้องป่ะเราจะอิจฉาใครก็ตามก็ต่อเมื่อคนคนนั้นน่ะมันดีกว่าเราเราจะรู้สึกอิจฉาริษยาต่อบุคคลนั้นวิธีการแก้ความอิจฉาที่สุดคือเราต้องพัฒนาตัวเองให้ดีกว่ามัน แต่คำถามถ้าเราทำไม่ได้ทำยังไงก็ต้องเลิกอิจฉาแล้วยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าความสามารถเรามีไม่มากพอ เมื่อความสามารถมีไม่มากพอต้องทำยังไงสองอย่างหนึ่งพัฒนาความสามารถของตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปสองยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเราทำได้แค่นี้แล้วมีความสุขกับมันซะไม่ต้องไปมีความทุกข์ร้อนกับมันคำถามคือเราจะไปมีความทุกข์ร้อนกับมันทำไมในเมื่อมันเป็นเรื่องจริงสำหรับชีวิตเราถูกต้องว่า เราหน้าตาแบบเนี้ยแต่เราไปอิจฉาคนนั้นจังเลยมันสวยกว่าเรามันหล่อกว่าเราเราอิจฉามันมากเลยอ่ะเราอยากได้หน้าแบบมันถ้ามึงอยากได้หน้าแบบนั้นเก็บตังค์เยอะๆเดินเข้าคลินิกศัลยกรรม นั่นแหละทำให้หน้าตัวเองออกมาสวย เฮ้ยทำไมหน้าฉันเหี่ยวจังเลยทำไมหน้าคนนั้นตึงๆมึงเดินเข้าคลินิกศัลยกรรมไปร้อยไหม ไปฉีดโบท็อกซ์ไปเติมฟิลเลอร์เพื่ออะไรเพื่อให้ดีเหมือนเขาหรือดีแบบเขาอาจารย์หนูไม่มีตังค์งั้นก็ยอมรับสภาพหน้าของมึงต่อไปแบบนั้นแหละแล้วอยู่แบบกับมันแบบมีความสุขซะ จะไปนั่งทนทุกข์กับมันทำไมก็ในเมื่อนี่มันคือหน้าเรามันคือชีวิตเรา เราไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนใครจำเป็นไม่จำเป็นต้องดีเหมือนใครไม่จำเป็นต้องรวยเหมือนใครไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จเหมือนใคร แต่เราสามารถมีความสุขด้วยตัวเราเองได้ไหมล่ะได้เรามีความสุขเหมือนเขาได้ไหม ได้และคำถามคือเรารู้ได้ไงว่าสิ่งที่เขามีอยู่เรียกว่าความสุข อาจารย์ไม่เห็นจำเป็นต้องรวยเหมือนใครไม่จำเป็นต้องมีบ้านหลังใหญ่โตไม่จำเป็นต้องมีราชรถเลิศหรูไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมแพงๆไม่จำเป็นต้องมีเสื้อผ้าหลายแบบแบบพวกเราอาจารย์ใส่ชุดเดียวเนี่ยแบบเดียวทุกวันเป็นประจำไปวันไหนถ้าเจออาจารย์ก็คือชุดนี้ตลอดไม่เคยเปลี่ยนชุดทรงผมก็ทรงผมเดียวไม่มีทรงผมอื่นไม่มีต้องใช้แว็กใช้เจลใช้สเปรย์มาฉีดผมเพราะผมกูไม่มี อย่างนี้เห็นไหมมันจบปัญหาแค่อะไรยอมรับไปตามความเป็นจริงดูผู้จัดการโรบินสันอาจารย์มา3 วันเจอเขาชุดไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนทุกชุดเลยอ่ะมันมีสูทกี่ตัวว่าจะนั่งคุยเห็นมาตั้งแต่ปากประตูทางเข้านะอาจารย์เดินมาขับรถมานั่งนินทาผู้จัดการแล้วมึงดูมันนะชุดมาเดี๋ยวกูเห็นเนี่ยไม่ปีไม่ซ้ำกันแม้แต่วันเดียวมันมีสูทกี่ตัว ปกติชุดข้างในมันจะเปลี่ยนใช่ไหมไอ้สูทข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นชุดเดิมๆอ่ะเพราะชุดสูทชุดหนึ่งมันแพงแต่เนี่ยอาจารย์มา3 วันมาใส่สูท3ตัวกางเกงกับเสื้อเข้ากันด้วยนะรองเท้าก็เปลี่ยนทุกวันด้วย อาจารย์สังเกตตั้งแต่หัวจรดเท้าอ่ะ ว่ามันเปลี่ยนแปลงตัวเองไงแต่สีส่วนใหญ่ข้างในจะเป็นสีขาวเพราะมันเป็นความสุภาพอ่ะเนาะ เพราะอะไรมันมีพยายามเราทุกคนเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมือนใครไม่ได้หรอกเราต้องทำอะไรทำความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเองอาจจะถามว่าเราทุกคนสามารถหน้าตาดีได้แบบผู้จัดการโรบินสันไหมนี่เขาดูแลทั้งสามสาขาเลยนะ ถ้าเราหน้าตาดีกับเขาไม่ได้ทำยังไงก็ยอมรับทำไมต้องไปเหมือนเขาอ่ะเขามีความสุขในแบบของเขาเขามีความสำเร็จในชีวิตในแบบของเขาเราก็มีความสุขในแบบของเราสิ หลายคนถามอาจารย์อาจารย์กินข้าวมื้อเดียวอ่ะมันจะอร่อยกับการใช้ชีวิตในโลกนี้ได้ยังไง ทำไมไม่กินหลายๆมื้อจะได้ตอบสนองต่อความต้องการเนี่ยมาอีสานจะกินส้มตำแต่กูบ่นไปแล้วนะ มาอีสานเนี่ยอาจารย์บ่นฉ่ำมากกูมา5 วันเนี่ยกูไม่ได้แดกส้มตำเลยแม้แต่มื้อเดียวเช้ามายัดมีอาจารย์ไปหาส้มตำให้อาจารย์กินที่โรงแรมเรียบร้อย สักพักหนึ่งมีมาอีกคนหนึ่งวันนั้นกินส้มตำ4 จาน ให้แดกให้กูขี้แตกไปเลยนะ มาทั้งทีนะก็ได้กินมื้อนั้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างอาจารย์มาอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยดูลูกชิ้นนี่สิกรอบๆเกี๊ยวกรอบขายอยู่ข้างล่างเนี่ย น่ากินมากเลยแต่กินได้ไหมไม่ได้ถ้าซื้อเก็บไปกินพรุ่งนี้เช้าจะเหลือความกรอบไหมไม่เหลือแล้วแห้งเหี่ยวหมดแล้ว เพราะอะไรเรายอมรับตามความเป็นจริงแต่อาจารย์มีความสุขกับการกินอาหารวันละหนึ่งหน เรามีความสุขกับการปฏิบัติเรามีความสุขกับสุขภาพร่างกายอันแข็งแรงของเราเรามีความสุขกับการที่เราคล่องตัวในการที่จะไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องอาหารการกิน เวลาอาจารย์จะไปไหนนะอาจารย์ไม่เคยกังวลเรื่องอาหารเที่ยงเลย อาจารย์บรรยายเที่ยงก็ได้บรรยายหลังจากนี้ก็ได้ทำอะไรก็ได้ไม่ต้องมานั่งกังวลกับเรื่องหิวไม่สนใจเลยแต่กับแอดมินอาจารย์กับพวกเราทุกคนยังต้องกังวลกับเรื่องการกินอ่ะเฮ้ยเย็นนี้จะกินอะไรดีเที่ยงนี้จะกินอะไรดีวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยหิวจะตายอยู่แล้วทำงานให้อาจารย์หนักมากเลยไม่ได้กินข้าวเลยมากินอีกทีนึงตอนเย็นนี่แหละภาระของพวกมึงภาระหนักอึ้งที่ต้องแบกกระเพาะตัวเองต้องแบกความอยากตอบสนองต่อการกินอาหารของตัวเองเห็นไหม คำถามคือเรามีความสุขเป็นของตัวเองได้โดยไม่จำเป็นต้องเหมือนใครก็ได้สร้างความสุขที่ตัวเองตามแบบฉบับที่ตัวเองมีอ่ะ คนอื่นจะว่าเราเนี่ยเหรอความสุขมึงใช่นี่แหละความสุขกูมึงจะทำไมล่ะ ก็แค่นั้นเองทำไมเราจะต้องไปเหมือนใครเราเหมือนตัวเราเอง มีคนสอนธรรมะแบบอาจารย์กี่คนวะเขาจะมีก็มีอาจารย์แดงอะไรอาจารย์แดงกีตาร์รู้จักไหม ที่ด่านะด่าแบบสาเสียเทเสียเลยนะนั่นน่ะหนักกว่าอาจารย์นี่นะแต่เขาอะไรเขาสอนธรรมะแบบความเป็นตัวเองเขามีความสุขในการสอนเหมือนอาจารย์เหมือนกันที่วันนี้อาจารย์โดดเด่นในการสอนธรรมะทุกวันนี้ได้เพราะอาจารย์เอาความเป็นตัวเองออกมาสอน ง่ายๆเลยและอาจารย์มีความสุขไม่อึดอัด และอาจารย์ยอมรับตามความเป็นจริงผลที่ได้จากการพูดแบบนี้การสอนแบบนี้ต้องได้รับผลจากมีคนแอนตี้มีคนไม่พอใจทำไมอาจารย์พูดจาหยาบคายทำไมอาจารย์พูดจาไม่ดีเลยทำลายสังคมหรือเปล่าทำลายประเพณีหรือเปล่าไม่สนใจเพราะอะไรนี่คือความสุขเพราะอาจารย์รู้เจตนาตัวเองดีว่าอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาในการล้มล้างประเพณีใครอาจารย์มีเจตนาเดียวคือมุ่งตรงต่อการสอนธรรมะนี้เพื่อให้คนตื่นรู้ตื่นตัวตื่นธรรม เข้าใจตามหลักคำสอนพระเจ้าเพื่อให้พวกเราทุกคนใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น เพราะอาจารย์เคยใช้ชีวิตแบบลำบากลำบนมาแล้ว แล้วใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขใช้ชีวิตแบบอยู่กับความเชื่องมงายไม่อยู่กับหลักความจริงเสียเงินเสียทองในการบูชาอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลเต็มไปหมดแต่วันนี้อาจารย์เลิกทำพวกนี้ทั้งหมดแล้วเริ่มต้นในการใช้ชีวิตปัจจุบันไม่ต้องเสียเงินเสียทองกับของพวกนี้ชีวิตง่ายมากจะออกจากบ้านไม่ต้องกังวลวันนี้ไม่ได้ถวายน้ำ8แก้ว10แก้ว9แก้วไม่ได้ถวายน้ำหิ้งพระก่อนออกจากบ้านออกไม่ได้กังวากังวลไม่เลยเดินออกจากบ้านได้เลยทุกวันนี้อาจารย์ไม่ต้องกังวลว่าจะเดินออกจากบ้านตั้งก้าวขาขวาหรือก้าวขาซ้ายออกจากบ้าน อาจารย์ไม่ต้องกังวลเลยเพราะอะไรเดินออกก้าวอย่างสบายใจเพราะไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านจะตรงกันสักกี่บานก็ตามกูไม่สนใจเพราะอะไรชีวิตอยู่ที่การกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเองไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยไม่เกี่ยวกับลัคนาราศีเกิดไม่เกี่ยวกับวันเดือนปีคืนทุกอย่างอยู่ที่กายวาจาใจอสุจริตของตัวเอง แค่นี้จบเลยเห็นป่ะความสุขเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองไม่ใช่ด้วยใคร แต่ก่อนจะมีความสุขเกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องต้องมีความเห็นที่ถูกต้องก่อน ถ้ามีความเห็นผิดอยู่ความสุขถูกต้องได้ไหม ไม่ได้มันจะกลัวไปหมดเลยอย่างเมื่อวานเนี่ยมีคนมาพูดเรื่องประเด็นหมอดูเนี่ยหมอดูพยากรณ์แม่นมากเลยเรื่องแผ่นดินไหวอาจารย์ด่าฉับเลยเมื่อวาน คนขึ้นมาดูเกือบหมื่นคน ด่าเละเลยเมื่อวานมันนั่งปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อแชร์กับเรื่องหมอดูแม่นมากหมอดูคนนี้พยากรณ์เรื่องแผ่นดินไหวไว้ อาจารย์ซัดแหลกเลยเมื่อวานนี้เพราะอะไรมันขาดปัญญานี่ไม่เรียกว่าความเห็นผิดแทนที่จะช่วยกันแชร์คุณหมอเก่งมากเลยอพยพคนไข้ได้รวดเร็วไม่มีใครเป็นอันตรายตึกตรงนั้นเป็นอย่างนี้ช่วยกันแจ้งช่วยกันอะไรให้กำลังจิตกำลังใจต่ออาสาสมัครทีมงานต่างๆเข้าไปกู้ภัย แต่มีคนปัญญาอ่อนบางกลุ่มบางคนไปนั่งแชร์กันหมอดูดูแม่นมากเลยเนี่ยว่าจะเกิดเหตุการณ์เห็นไหมเนี่ยไม่เตรียมตัวกันไม่มีการแจ้งภัยกัน เขากำลังทำอะไรกันอยู่มาฉวยโอกาสแบบนี้ใช้ไม่ได้ฉวยโอกาสในการชื่อเสียงหาชื่อเสียงเงินทองให้กับตัวเองหาชื่อเสียงกับความเชื่อของตัวเองนี่เรียกว่าฉวยโอกาสจากความทุกข์ของชาวบ้านเพื่อการตอบสนองต่อความโด่งดังของตัวเองใช้ไม่ได้ อาจารย์ไม่ได้ไปว่าตัวหมอดูนะไม่ตัวหมอดูอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้เฮ้ยคนเองว่าคนปัญญาอ่อนมันนั่งแชร์กันเนี่ย อีพวกเราเนี่ยตัวดีก็โถตีกับบานก็ให้นะ ประมาณนี้
ถึงเรื่องราวของหมอดูเชื่อว่าหลายคนในที่นี้ต้องเคยดูดวงมาบ้างแหละรวมถึงตัวหนูด้วยอันนี้เป็นคำถามของหนูเลยแล้วกันอาจารย์ค่ะเราควรเชื่อหมอดูไหมคะ
แล้วมึงไปเชื่อมันทำไมล่ะ ก็อาจารย์ตั้งคำถามเมื่อวานเนี่ยหมอดูแม่นมากหมอดูแม่นมากพยากรณ์หมดเลยว่าสถานที่ตรงไหนอะไรยังไง อาจารย์ตั้งคำถามเดียวแล้ว ตอบกูหน่อยไปดูรู้อนาคตแล้วแก้อะไรได้ ไม่ได้มันบอกว่าตึกจะถล่ม แล้วอะไรอ่ะ ถ้ามันตึกถล่มจริงทำไมไม่บอกล่วงหน้าล่ะเขาจะได้อพยพคนออกก่อน ถ้าอพยพคนออกก่อนมันจะได้มีคนตายไงมันจะไม่ได้มีคนตายเพราะอุบัติเหตุอุบัติภัยเหล่านั้นเวลาจะเกิดอะไรพยากรณ์มาแล้วมันจะได้มีวิธีการแก้ไขปัญหาแต่ทุกวันที่มันพยากรณ์กันมันแก้อะไรได้ มีแต่เราเนี่ยไปมโนเพ้อพกคิดเอาเองว่าแก้ได้